ดีค่ะนว nawamook Channel วันนี้มาเจอกับพันธานิช
เราจะไปหาผลไม้กินกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ nawamook Channel มื้อเช้ากินเป็นนี่นะคะ แต่อันนี้คือกินหมดแล้วลืมถ่ายเหลืออยู่นิดนึงนะคะ เป็นน้ำเต้าหู้กับเม็ดเจียเหมือนเดิม ขนมปังสองแผ่นนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปคาเฟ่กับป้านะคะ เราก็เลยจะงดของว่างนะคะก็แต่ว่าก็กินกล้วยอบไปประมาณสองชิ้นแล้วก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูมื้อกลางวันกัน แต่มันก็กินได้อยู่นะ นี้เป็นมื้อกลางวันตอนประมาณบ่ายสามโมงนะคะ ก็คืออยากกินน้ำพริกที่เราทำไว้แล้วมันยังเหลืออยู่นะคะ เราก็เลยไปทอดไข่ทอดชะอมนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวเหมือนเดิม ก็อร่อยนะ ข้าวเยอะนิดหนึ่งมื้อนี้ ตอนนี้เรากำลังจะไปถนนคนเดินกันค่ะ ไปหาอะไรกิน อีกแล้วค่ะทุกคน
แย่ค่ะ ไม่มีใครซื้ออะไรกันเลยเลยค่ะป้าได้ของอยู่คนเดียว
กินเยอะ
ป้าพาพาป้ามาเที่ยวใช่ไหม
เราจะไปหาอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้nawamookใจฟูได้ค่ะ
มื้อเย็นเป็นกล้วยหนึ่งลูกพอนะคะ เพราะว่าเรากินเยอะแล้ว นี่คือสิ่งที่อยากกิน แต่นี่คือสิ่งที่เรากินได้ <laughs> เป็นมื้อเช้าไว้กินกับโฮลวีตเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นของว่างของวันนี้นะคะ วันสุดท้ายมีแอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง แล้วก็มีมะม่วงเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าเราจะกินนิดเดียว มีน้ำปลาหวาน แต่ว่าเราจะไม่กินนะคะ เอามันออกไป อ่ามื้อกลางวันวันสุดท้ายขอแบบคลีนนิดนึงแล้วกัน เป็นสลัด
จะมาชั่งน้ำหนัก สี่สิบเก้าขึ้น เดี๋ยวทำไมมันทำไมมัน ทุกคนคะเดี๋ยว ทุกคนคือเราจะมาลองชั่งน้ำหนักใหม่นะคะเล่นว่ะ Oh my god เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักใหม่นะคะทุกคน Oh my god เท่าเดิมปะเท่าเดิมได้ไหม ว่ามุกเป็นคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าสัดส่วนเราแบบโอเคอะน้ำหนักก็คือแบบ ก็คือตัวเลขนะคะ คือจริงๆอะเรากินแค่ห้าวันอะมันก็ไม่ได้เห็นผลขนาดนั้น ก็คือต้องกินระยะยาว มุกก็เลยจะไม่ซีเรียสกับผลของมันนะคะสำหรับเรื่องการคุมอาหารนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบบางคนอาจจะแบบเฮ้ยเราไปโรงเรียนเราสามารถคุมอาหารได้ไหมจริงๆมุกคิดว่าเราสามารถทำได้ไม่ว่าเราจะแบบไปเรียนไปทำงาน คือแบบถ้าเราแบ่งเวลาให้ดีจริงๆ แล้วเราแบบสามารถควบคุมตัวเองได้มุกคิดว่ามันก็เป็นเรื่องแบบเบสิกอย่างหนึ่งเลยที่แบบทุกคนทำได้นะคะ แต่มุกก็จะทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คือมุกไปอ่านมาเขาบอกว่าการชั่งน้ำหนักเวลาที่แบบโอเคที่สุดเลยก็จะเป็นตอนตื่นนอน แต่ว่ามุกอะไปชั่งตอนหลังกินข้าวเที่ยงประมาณสองชั่วโมงอะแล้วก็ชั่งอีกทีหนึ่งชั่วโมงก็ไปชั่งอีกรอบหนึ่งก็เลยแบบ
เรานะคะก็ได้ไปชั่งน้ำหนักมาแล้วค่ะ ก็คือน้ำหนักเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าเอวเนี่ยลดลงมา ศูนย์จุดห้า นิ้วค่ะ ซึ่งด้วยความที่เราทำไม่ได้ต่อเนื่องด้วยแหละ เป็นระยะเวลาสั้นมันก็เลยเท่านี้นะคะ แต่มุกว่าถ้าเกิดว่าเราทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะต้องเลิศมากแน่เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมี challenge ใหม่ๆอะไรเข้ามายังไงก็รอติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ